นี่เลยครับ หัวดำดำ โอ้โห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 ไปเลย เอาอยู่นะครับ โอ้โห อยู่อยู่อยู่ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็พบกับ Champ Channel วิชากินนะครับ วันนี้ก็พามาปักเบ็ดนะครับ หมายก็เป็นคลองหลอดนะครับ แต่รกน่าดูเลย ผมก็ได้ทำการเฉาะไปแล้ว เหยื่อที่ใช้เนี่ยครับ นี่ แมงกะชอน นี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีปลาเข้ามากินไหมครับ นี่ เหยื่อทีเด็ดเลยครับ เอาละปลาเคี้ยวๆนะครับ ไปลุ้นกันดีกว่า นี่ครับนี่เกี่ยวแล้วเกี่ยวหลังแบบนี้นะครับ ไม่ตายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปักให้มันว่ายน้ำนะครับ ให้มันเสมอผิวน้ำครับ มันจะว่ายน้ำ นี่ครับ เรียกปลาดีจังเลย เอาละครับ ได้เวลามาเลาะกันแล้วนะครับ เสียงฮุบเมื่อกี้เลย แต่จะอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ คันนิ่งจัง ปลาจะอยู่ไหมเนี่ย หัวดำไปเลย เอาอยู่นะครับ โอ้โห อยู่อยู่อยู่ นี่ครับ แมงกะชอน นี่เป็นไง แมงกะชอนออกฤทธิ์แล้ว โอ้โหใสสวยเลยนะครับเนี่ย ได้ความได้ความหมาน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  แมงกะชอนออกฤทธิ์ จอดรถปุ๊บฮุบปั๊บ แจ๋ว คันนี้ยังไง คันนี้เอ้าอยู่นะครับ แมงกะชอนแมงกะชอน คันนี้อยู่นะครับ แต่โอ้โหพัน มินอีก เดี๋ยวผมขอแกะปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่ครับ แกะมาแล้ว พันปลา สายสวยนะครับ แมงกะชอนครับผม คันนี้ยังอยู่นะครับยังว่ายอยู่ เดี๋ยวลองมาดูฝั่งนี้ อ้าวฝั่งนี้ อ้าวเนื้อ เนื้อ ช่อนน้อยครับ อ้าวอ้าวเออ ไปซะโมแต่โม อดสิครับ <laughs> โอ้โห ดึงไปพันกับป่านะครับ ปลาไม่อยู่นะครับดูดิหัวดำๆเลย เดี๋ยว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  เปลี่ยนเหยื่อก่อน โอ้โหคันนี้ อยู่นะครับ แต่แบบพันป่า ยังไม่เห็นตัวปลาเลยครับเนี่ยแต่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  ดิ้นดิ้นดิ้น โอ้ยสายสวยนะครับ นี่ครับ อือหือ มาเลยครับ นี่ครับแมงกะชอน แมงกะชอนทำเหตุอีกแล้ว นี่ครับ โอ้โห ดูไซส์ครับ ไซส์งามๆนะครับ แก้วสิครับอย่างเงี้ยหมาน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  เราไปดูอีกสองคันนะครับ ปักไว้ชายนานะครับ เอาละ เอาครับ อุ้ยคันนี้ก็กินนะครับ นี่ครับ กินนะครับ คันนี้ก็ติดนะครับ สองคันคู่เลย เดี๋ยวคันนี้ขึ้นก่อน อึ๊บ นี่ครับ ออกตานะครับ เดี๋ยวไปดูอีกคันนะครับ ตัวนี้ตัวสวยอ้วนเลย ไปดูอีกคันนะครับ เดี๋ยวดูคันนี้เลยครับ หัวดำดำ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห ทำเรื่องเลยครับ กระชอน แมงกระชอนทำเรื่องเลยครับ ดูไซส์ครับผม ดูไซส์ครับ นี่ครับ แมงกะชอน แมงกะชอนทำเหตุแล้ว หมาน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  หนุ่ยคันนะครับยังไม่ได้แกะปลานะครับ มาดูคันนี้ก่อน เกี่ยวไปเมื่อกี้นี้ เปลี่ยนเหยื่อไป เดี๋ยวดูตัวก่อน อยู่ไหมอยู่ไหม อ้าว อยู่อยู่แต่พันปลา อึ๊บ นี่ครับ เกี่ยวไว้เมื่อกี้นี้ เหยื่อมันหมดนะครับ แล้วก็เดินไปเลาะเดินกลับมาติดอีกแล้วครับ เอาเรื่อง เอาอีกแล้วครับ คันนี้โอ้โหแต่พัน พันนู้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ไกลไซส์สวยด้วย เดี๋ยวผมขอแค่ปลาก่อนนะครับ นี่ครับ เหยื่อมันหมดนะครับแล้วผมก็เกี่ยวไป แล้วก็เดินกลับนะครับ ติดไม้แล้วครับนี่พันป่านะครับ สายสวยๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย แจ๋วหมาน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  นี่ครับแล้ว เที่ยวแรกนะครับ สามสิบห้าคันนะครับ แมงกะชอน ก็ถือว่าโอเคเลยครับ สายสวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่ เดี๋ยวไปรอลุ้นตอนเก็บเบ็ดครับผมหมาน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  เอาอีกแล้วครับคันนี้ คันนี้เอาอีกแล้วแมงกะชอนเอาอีกแล้ว หืด มา นี่ครับ มาอีกแล้วครับ แมงกะชอน สามสิบห้าคันนะเนี่ยดูสิ สายสวยๆทั้งนั้นเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ดูคันนี้ครับ คันโค้งๆเลย อยู่ไหมเนี่ย คันโค้งๆคันโค้งๆ อ้าวอยู่ครับโอ้โหไซส์สวยอีกแล้ว ต้องค่อยๆต้องค่อยๆ พันป่า มา โอ้โหเป็นไงครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหเป็นไงตัว ไซส์ แจ๋วอีกแล้ว ไอช้อนไอช้อน โค้งแล้วโค้งแล้ว โค้งแล้วโค้งแล้ว โค้งแล้วครับ โค้งแล้วครับ อืม โอ้โหอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮึบ มาอีกแล้วครับ นี่ครับ โอ้โหเป็นไงแมงกะชอน แผงฤทธิ์อีกแล้ว สายสวยเลยนะครับเนี่ย นี่ครับเบ็ดออกตานะครับ โอ้โหสายงามๆทั้งนั้นเลยหมานหมานหมาน เดี๋ยวไปลุ้นคันหน้า อันนี้ครับ โอ้ย หนืดอีกแล้ว หนืดอีกแล้ว อือหือ หายอีกแล้วครับนี่ แมงกะชอน แผงฤทธิ์อีกแล้ว สายสวยเลยเนี่ยหมาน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 แมงกะชอน ตึงๆเลย ไอช้อนแผงฤทธิ์อีกแล้ว ฮึบ นี่ แผงฤทธิ์อีกแล้วแมงกะชอน สุดยอดครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานรวมกันที่บ้านนะครับ นี่ครับ ผลงานนะครับ รอบ เก็บนะครับ ถือว่าโอเคนะครับเบ็ดสามสิบห้าคันนะครับใช้แมงกะชอนนะครับ ก็ปลาน่าจะสิบกว่าตัวนะครับรอบแรกก็สิบกว่าตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานรวมที่บ้านนะครับ สายสวยๆเลยวันนี้ตึงแน่เลยตึงๆเลยวันนี้ แมงกะชอนเป็นเหตุครับผม แจ๋ว นี่ครับ ผลงานรวมนะครับ เบ็ดสามสิบห้าคันนะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ ใช้เหยื่อแมงกะชอนนะครับ ใสสวยๆทั้งนั้นเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ Champ Channel วิชาหากินครับ ช่องนี้มีผลงานแน่นอนครับ ดูครับ สามสิบห้าคันนะครับ โอ้โห ปลาก็ประมาณ ห้าหกโลได้นะครับ ใสสวยๆทั้งนั้นเลย พบกันคลิปหน้าครับผม